สวัสดีเด็กๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูก้อยในห้องเรียนวิทยาศาสตร์ วันนี้คุณครูก้อยจะพาเด็กๆไปทบทวนบทเรียนเกี่ยวกับเนื้อหาสอบกลางภาคนะคะ ซึ่งการสอบกลางภาคของเราอ่าจะมีอยู่ สิบ ข้อนะคะอ่าเนื้อหาที่คุณครูก้อยออกก็จะเกี่ยวกับ เรียนรู้วิทยาศาสตร์และก็สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก้อยก็จะพาเด็กๆไปทบทวนเกี่ยวกับ เรียนรู้วิทยาศาสตร์และก็มีแบบทดสอบหลังเรียนมาให้เด็กๆได้ทำกันค่ะงั้นเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆยังจำกันได้หรือเปล่าคะว่า คำว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์คืออะไรคะ อ่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์ก็คือวิธีการและขั้นตอนที่ใช้ในการค้นหาความรู้และแก้ไขปัญหาทางวิทยาศาสตร์ค่ะซึ่งจะแบ่งออกเป็นสามประเภทก็คือ หนึ่ง วิธีการทางวิทยาศาสตร์ สอง ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และ สาม จิตวิทยาศาสตร์ค่ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าวิธีการทางวิทยาศาสตร์มีกี่ขั้นตอนคะ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ วิธีการทางวิทยาศาสตร์ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ก็คือการตั้งคำถามค่ะ การตั้งคำถามเกิดจากการสังเกต อ่า ความสงสัยนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่สองคือ การคาดคะเนคำตอบ อ่า เราจะคาดคะเนคำตอบโดยใช้ข้อมูลความรู้เดิมมาช่วยกันค่ะคะเนคำตอบนั่นเองค่ะ สำหรับขั้นตอนที่สามก็คือการรวบรวมข้อมูล เรารวบรวมข้อมูลโดยวิธีการสังเกต การสำรวจ และการทดลอง และบันทึกผลค่ะ สำหรับขั้นตอนที่สี่ก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ก็คือการนำข้อมูลที่ได้มาแปลผลและก็อธิบายความหมายค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่ห้า การสรุปผลนะคะ สรุปผลจากการวิเคราะห์ค่ะ อันนี้คือวิธีการทางวิทยาศาสตร์ งั้นเราไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะ อันนี้คือการทดลองนะคะ แต่ละขั้นตอนค่ะของวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ อ่ะ เรามาดูทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ขั้นพื้นฐานจะมีอยู่ แปด ทักษะ อ่า ทักษะอันที่หนึ่งคือการสังเกต เด็กๆรู้ไหมคะว่าประสาทสัมผัสทั้งห้ามีอะไรบ้าง อ่า มีตา มีหู มีจมูก มีลิ้น แล้วก็ผิวกายใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปทักษะอันที่สองคือการจำแนกประเภทนะคะ ก็คือการจัดกลุ่ม อ่า จำแนกประเภทเป็นหมวดหมู่นั่นเองนะคะ สาม การวัด อ่า สำหรับการวัดนะคะ เราจะใช้เครื่องมือในการวัดเพื่อให้ได้จำนวนเป็นตัวเลขนะคะ เช่น การวัดความสูงของต้นถั่วเขียว เราใช้เครื่องมืออะไรคะ อ่า ใช้ไม้บรรทัดใช่ไหมคะ ถ้าเราจะวัดสัดส่วน อ่า สัดส่วนของแต่ละคน เราก็ต้องใช้เครื่องมือให้ถูกต้องนะคะ อ่า ใช้ไม้เมตรได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ อ่า ทักษะอันที่สี่คือการใช้จำนวนนะคะ ก็จะเป็นการอ่านค่าออกมาไม่ว่าจะบวกลบคูณหารนะคะ อ่า ห้า การลงความคิดเห็นจากข้อมูล หก การจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล เจ็ด การหาความสัมพันธ์ของสเปคกับเวลา และ แปด การพยากรณ์ค่ะ อ่า อันนี้คือขั้นพื้นฐานที่เด็กๆจะต้องรู้ว่ามีอยู่ แปด ทักษะ ต่อมาคือขั้นผสมจะมีอยู่ หก ทักษะก็ได้แก่ หนึ่ง การตั้งสมมติฐาน สอง การกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ สาม การกำหนดและควบคุมตัวแปร สี่ การทดลอง ห้า การตีความหมายข้อมูลและลงสรุปผล และ หก นะคะ การสร้างแบบจำลองนะคะ อันนี้คือทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ไปดูอันสุดท้ายนะของเราก็คือ อะไรคะ อ่ะ ก่อนที่เราจะไป เดี๋ยวครูก้อยมีวิดีโอมาให้ดูแป๊บหนึ่ง ไปดูกันค่ะ อ่า จบไปแล้ว อันสุดท้ายของเราก็คือ จิตวิทยาศาสตร์ เด็กๆรู้ไหมคะ จิตวิทยาศาสตร์คืออะไร จิตวิทยาศาสตร์ก็คือคุณลักษณะหรือลักษณะนิสัยของบุคคลที่เกิดขึ้นจากการศึกษาหาความรู้ โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ก็คือ หนึ่ง การอยากรู้อยากเห็น สอง มีความใจกว้าง สาม มีเหตุผล สี่ มีความรับผิดชอบ ห้า มีระเบียบและมีความรอบคอบนะคะ และอันสุดท้ายคือมีความซื่อสัตย์นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เนื้อหาเกี่ยวกับ อ่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ งั้นวันนี้คุณครูก้อยมีแนวข้อสอบมาให้เด็กๆได้ฝึกทำกันค่ะ งั้นไปดูกันเลยค่ะ อ่ะ เรามาดูข้อหนึ่งกันค่ะ การปฏิบัติเพื่อหาคำตอบจากสมมติฐานต้องใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในข้อใด ครูก้อยให้เวลา สามสิบสาม วินาที อ่ะ เริ่ม ติ๊กตอก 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 อ่ะ เด็กๆตอบอะไรคะ ตอบอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ ตอบ หนึ่ง ทักษะการทดลองนะคะ อ่ะ ไปดูข้อสองกันค่ะ ข้อใดไม่ใช่วิธีการทางวิทยาศาสตร์คะ อ่า ตอบค่ะ ตอบค่ะ ติ๊กตอก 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 ตอบอะไรคะ อ่า เก่งมาก การเล่าเรื่องจากสิ่งที่เห็นค่ะ ต่อไปไปข้อสามกันค่ะ ข้อใดใช้ทักษะการจำแนกประเภทคะ อะไรเอ่ย อ่า เก่งมากค่ะ พืชดอกแบ่งออกเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับพืชใบเลี้ยงคู่ใช่ไหมคะ งั้นไปดูข้อสี่กันค่ะ การคิดคำตอบล่วงหน้าก่อนลงมือทำการทดลองเกี่ยวข้องกับข้อใดคะ ง่ายมากเลยค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า ถูกต้องค่ะ ก็คืออะไรคะ ทักษะการตั้งสมมติฐานนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อห้ากันค่ะ ข้อห้ามีอยู่ว่า ใครใช้เครื่องมือการวัดได้อย่างเหมาะสม อ่า เมื่อกี้ครูก้อยพูดไปแล้ว ใครเอ่ย ถูกต้องค่ะ ข้อสาม ก้อยใช้เครื่องชั่งสปริงแบบตั้งโต๊ะชั่งผลไม้นะคะ ต่อมาเรามาดูข้อหกกันค่ะ ข้อใดเป็นการใช้ทักษะการวัดคะ อ่า การวัด การวัด ติ๊กตอก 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 อ่า เยี่ยมมากค่ะ ก็คือข้อสองนั่นเอง บอกความสูงของต้นไม้ได้นะคะ อันนี้คือทักษะการวัดนะคะ ต่อมามาดูข้อเจ็ดกันค่ะ การหาข้อมูลในข้อใดใช้ทักษะการสังเกตเพียงทักษะเดียว ตอบอะไรกันคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกอ่า เก่งมากค่ะ ตอบว่า บอกสีของดอกไม้ที่เห็นได้ อันนี้คือเกิดจากทักษะการสังเกตเพียงทักษะเดียวนะคะอ่ะมาดูต่อข้อแปดแล้วข้อใดแสดงถึงลักษณะของบุคคลที่มีจิตวิทยาศาสตร์ตอบอะไรคะ ตอบอะไรตอบอะไร อ่าเป็นคนใจกว้างนะคะ อ่ะต่อมาข้อเก้าข้อใดเป็นการพยากรณ์ อ่าพยากรณ์ค่ะพยากรณ์ อ่าเก่งมากค่ะ วัตถุที่ลอยน้ำได้น่าจะมีลูกปองกะละมังและลูกโป่งอ่าเมื่อกี้เด็กๆได้ดูวิดีโอไปแล้วใช่ไหมคะอ่าต่อมาเรามาดูข้อสุดท้ายกันค่ะ ข้อสุดท้ายมีอยู่ว่าการนำค่าที่ได้จากการทดลองมาทำให้เกิดค่าใหม่เป็นการใช้ทักษะกระบวนการใดคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่าเก่งมากค่ะ ทักษะการใช้จำนวนอ่า มีใคร คิดคำตอบอ่าที่ทำไปได้เต็มบ้างไหมเอ่ยอันนี้คือแนวข้อสอบนะคะแนวข้อสอบกลางภาคที่คุณครูก้อยจะออกนะคะดังนั้นเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันนะคะอ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้คุณครูก้อยขอจบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ